อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาเป็น อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่พบกันเช่นเคยนะคะพี่ขาอ่ะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ขานี่เป็นช่องทางในการติดต่อนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่ะเอ่อเน้นย้ำนะคะพี่ขาปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้ได้เลยนะคะพี่ไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์สามองค์แม่บ้านส่งให้นะคะพี่อ่ะหมายเลขหนึ่งนะคะพี่ขาสำหรับ อี พี ยามเย็นสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยค่ะ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ขามีร่องรอยการตอกโค้ดนะพี่นะโค้ดชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขายี่สิบห้าศตวรรษโค้ดชัดเจนค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่ขา นี่ค่ะรายละเอียดนะพี่นะ อ่าแบ่งปันไปเลยนะคะพี่พี่ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพันจ้า หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่หลวงปู่สุขนะคะพี่วัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ขา พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมเนาะพี่เนาะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่พี่เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขา แบ่งปันเลยนะคะพี่สำหรับ เอ่อ อี พี ยามเย็นนะคะพี่ขาเช่นเคยเนาะพี่เนาะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขา นี่ค่ะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพันจ้าหมายเลขที่สามนะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาพ่อเอียนะคะพี่ขากะไหลทองนะพี่นะสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ขาสภาพประมาณนี้เลยพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่อ่าสภาพสวยนะคะพี่ขา หลวงพ่อเอียนะพี่นะ นี่ค่ะพี่สองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่พี่ เอ่อเป็นเหรียญกะไหลทองสีทองเหลืองอร่ามแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สี่นะคะพี่พี่นี่เลยค่ะสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่รายละเอียดเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่พี่แบ่งปันเลยนะคะพี่ที่สี่ร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขา ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่ค่ะรายละเอียดเก่าๆนะคะพี่พี่ เหรียญหลวงพ่อกล่อมห่วงเชื่อมแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้าสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะหมายเลขห้าเป็นเต่านะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ เอ่อเป็นเต่าเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาวัดดอนผิงแดดนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่ขาหลังเต่าเป็นลักษณะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ เต่าเลี่ยมเก่านะคะพี่นี่เลยค่ะ อ่าวัดดอนผิงแดดนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมรับไปพร้อมใช้นะพี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้า หมายเลขที่หกนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลนะคะพี่เหรียญหล่อรูปไข่นะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นพ่อไหลหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ อ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลนะคะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆประมาณนี้เลยค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อไหลเก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้า หมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อบูดน้อยนะคะพี่พี่ ห่วงเชื่อมนะพี่ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆนะคะพี่ๆ นี่ค่ะรายละเอียดด้านหลังยังคงคมชัดนะคะพี่ขา พอมองเห็นอยู่นะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่ขาแบ่งปันเลยจ้ะพี่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขา เก่าๆนะพี่นะเป็นเนื้อว่านเนื้อหาเก่าๆค่ะนี่เลยค่ะ อ่าเก่าสวยนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่แบ่งปันนะจ้าพี่พี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้านี่ค่ะ อ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ อ่านี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะพี่ขา อ่าหมายเลขที่เก้านะพี่นะแบ่งปันไปเลยค่ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทจ้ะสามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ๆหมายเลขสิบนี่ค่ะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ค่ะพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่มีตอกโค้ดรอยจานนะคะพี่ขา อ่านี่นะคะพี่ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา ใบหน้าใบตาชัดเจนนะพี่นะ พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พี่ยันหลังคมชัดมีโค้ดหลังนะคะพี่ขา โค้ดหน้าหลังเก่าๆสวยๆนะพี่นะนี่ค่ะ อ่าอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่แบ่งปันไปเลยจ้ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยบาทนะพี่นะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นนางพญาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยพี่นางพญาพร้อมเลี่ยมเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่เลยพี่ อ่านี่นะคะ แบ่งปันไปเลยค่ะพี่ๆนางพญาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ค่ะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงโทรมาทักมานะพี่นะ เดี๋ยวไปบ้านถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะสิบสองนะคะพี่ๆเหรียญชินราชสองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะพี่ขารายละเอียดเนื้อหาเก่าแบบนี้เลยพี่ นี่นะคะ เหรียญชินราชนะคะพี่ขาสองสี่เจ็ดหนึ่งนะพี่นะ นี่ค่ะพี่พี่ สองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะบอกพศชัดเจนนะพี่นะด้านหลังรายละเอียดได้ประมาณนี้นะคะพี่ขา เก่าตามสภาพตามกาลเวลานะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขามีเม็ดพลอยสีแดงนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่พี่เป็นหลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มีเม็ดพลอยสีแดงนะพี่นะอ่าเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพระใสนะคะพี่ขาด้านล่างมีการอุดกิ่งกิ่งดังนะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะพี่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันนะคะสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่รายละเอียดเก่าๆค่ะ นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่พี่ นี่นะคะพี่ขารายละเอียดเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะรายละเอียดหน้าหลังเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งนะคะพี่ขาส่งทุกองค์นะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่พี่ นี่ค่ะฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาแบ่งปันไปเลยค่ะพี่พี่ สี่ร้อยบาทนะพี่นะเป็นเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงโทรหรือทักไลน์กันมาค่ะอ่ะฉลุปู่เอี่ยมสี่ร้อยบาทค่ะพี่สิบหกเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาหลังยันห้าเหลี่ยมนะพี่นะ เก่าๆเลยจ้ะพี่นี่ค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเป็นพระปิดตาหลังยันนะคะพี่ห้าเหลี่ยมเก่าๆนะคะพี่ขาโอ้ยเก่าสวยเลยค่ะพี่พี่ นี่นะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ด้านหลังยันแบบนี้นะคะพี่ขาอ่าปิดตาหลังยันพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะพี่นะ อ้าวแบ่งปันไปเลยค่ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้าสิบเจ็ดนะพี่นะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะพี่ขาหลวงพ่อหน่ายนะคะพี่พี่ อ่าชมรายละเอียดกันนะพี่นะนี่ค่ะ หลวงพ่อหน่ายนะคะพี่ขามีชื่อหลวงพ่อหน่ายเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขารูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อหน่ายนะพี่นะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขา อ่าวันนี้ก็มีมารับชมยามเย็นกันเนาะพี่เนาะ พี่ๆที่เลิกงานมานะคะพี่ขาชมเพลินๆนะพี่นะสี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า สิบแปดเป็นปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่ขาเก่าๆเลยนะพี่ชมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขาเนื้อทองผสมเก่าๆนะพี่นะ อ่าแบ่งปันไปเลยจ้ะสี่ร้อยบาทค่ะ อ่าหมายเลขสิบเก้าเป็นปิดตานะคะพี่ขาลงรักนะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เบาๆนะคะพี่ขาเบาๆนะพี่นะ ปิดตานะคะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่รักล่อนๆออกแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะพี่ นี่นะคะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้า ยี่สิบเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขาเหรียญหล่อเก่าๆนะพี่นะ หลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะรายละเอียดนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ขาโอ้เก่ามากเลยพี่จ๋าสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะพี่นะ อ่า นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่ะเหรียญหล่อพ่อกล่อมเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาพี่จ๋าจอบเล็กเก่าสวยเลยนะคะพี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่นะคะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันไปเลยค่ะพี่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขยี่สิบสองเป็นจอบใหญ่นะพี่จ๋าจอบใหญ่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่ค่ะ รายละเอียดเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบ่งปันเลยค่ะพี่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ขาหมายเลขยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะพี่พี่ รายละเอียดเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่ขาอายุแปดสิบสองปีแบบนี้ค่ะพี่ ใบหน้าใบตานะคะพวกพี่ขาได้ประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านขอบนะคะพี่พี่ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะพี่ขาด้านหลังเก่ามากจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองพันห้าร้อยสามค่ะพี่ อ่าแบ่งปันไปเลยค่ะพี่ขาที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาหลวงปู่เอี่ยมเอ่อวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่ค่ะพี่แม่บ้านเพิ่งเคยเห็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะคะพี่ หลวงท่านอาจารย์เอี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขาหน้าเป็นสีทองนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ประมาณนี้นะคะพี่ขาเพิ่งเคยเห็นค่ะพี่ นี่ค่ะมาเอ่อนำมาพี่ได้รับชมกันนะคะพี่แบ่งกันแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้าสีทองวัดวัดสะพานสูงนะพี่สี่ร้อยบาทจ้ะ อ่ะยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาเก่าๆเลยจ้ะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่พี่ ปิดตาเนื้อเมฆพัดด้านหลังมีร่องรอยการจานนะคะพี่ขาจานเก่าๆนะพี่นะ นี่เลยค่ะ อ่าปิดตาเนื้อเมฆพัดหลังจานนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่พี่สนใจนะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มาค่ะ อ่ะยี่สิบหกเป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทานะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นเนื้อหาเก่าๆกันแบบนี้นะพี่นะ รายละเอียดนะคะพี่ขาพระวัดพลับพิมพ์วันทานะคะพี่พี่ นี่ค่ะเนื้อหาได้ประมาณนี้นะพี่นะ อ่าแบ่งปันเลยจ้ะพี่พี่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิเชียรโมรีนะพี่นะ รูปหล่อเก่าๆนะคะพี่ขานี่ค่ะ พี่จงภาพความเก่านะคะพี่ขาหลวงพ่อวิเชียรโมรีนะพี่นะเก่าๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋า อ่าเอ่อส่งฟรีนะคะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นแบบโอนหรือเก็บปลายทางส่งฟรีทั้งสองรายการสองแบบนะพี่นะ แม่บ้านพูดง่ายคุยง่ายนะคะพี่ขาสนใจติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อวิเชียรโมรีเนาะยี่สิบแปดเป็นสมเด็จซุ้มเถาวัลย์หลวงพ่อกวยนะคะพี่ อ่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ สมเด็จซุ้มเถาวัลย์นะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะคะพี่พี่ เนื้อหาได้ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าสมเด็จซุ้มเถาวัลย์หลวงพ่อกวยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้านี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆผุๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา เก่านะจ๊ะพี่นะสมเด็จเก่าค่ะพี่พี่ นี่นะคะพี่ขาเก่าหมายเลขยี่สิบเก้านะพี่นะเกศทะลุซุ้มเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะอ่ะสมเด็จแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามสิบค่ะพี่นี่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่ขามีคราบความเก่ามาแบบนี้นะพี่นะ สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบค่ะ อ่า นี่นะคะ แบ่งปันนะคะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทจ้า อ่ะสามสิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ นี่ค่ะสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ค่ะ รายละเอียดนะคะพี่ขาได้ประมาณนี้นะพี่นะนี่เป็นข้างค่ะพี่ขา พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ ยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ได้นะคะพี่สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาปิดไว้ได้เลยค่ะพี่ว่าเอาองค์ไหนเนาะพี่เนาะอ่ะสามสิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่พี่ นี่ค่ะ อ่ารายละเอียดเก่าๆผุกร่อนแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาหมายเลขสามสิบสองค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเนาะพี่เนาะอ่ะสามสิบสามจ้ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเช่นกันนะพี่นะ ดำๆแบบนี้นะพี่จ๋านี่ค่ะ ดำๆเกศทะลุซุ้มนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่จ๋าเนื้อหาลงรักหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงนะพี่นะดำๆแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะคะพี่พี่แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้ะ อ่ะสามสิบสี่นะพี่ขาสามสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ อ่ารายละเอียดเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวชมรายละเอียดกันนะคะ นี่ค่ะ อ่ะนี่นะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นรายละเอียดด้านข้างนะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขา สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสี่นะพี่นะ นี่นะคะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า สามสิบห้าค่ะพี่พี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่ขา อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะพี่ขา นี่ค่ะพี่องค์สีดำนะคะพี่ขาเป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้นะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่พี่ นี่ค่ะ อ่ามีอักขระลายยันต์ด้านหลังนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกสี่ร้อยบาทจ้าสามองค์หนึ่งพันไปเลยค่ะพี่พี่ อ่ะหมายเลขสามสิบหกนะคะพี่ขาเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา มีคราบความเก่านะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขุนแผนไข่ผ่าซีกพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะ เนื้อหานะพี่เก่าๆนะคะพี่ขาอ่าแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาเช่นเคยนะคะพี่ๆฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ๆแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะนี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ขาแม่บ้านนะพี่จ๋ายังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะจะโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ขาอ้าววันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า